ค่ะ ก็ขั้นตอนการแบ่งแขนนะคะ อันก็จะติดตัวที่เป็นลายทึบค่ะ สองลายแบบนี้นะคะ แล้วก็มาร์กเอาไว้ตรงที่เป็นลายก้นหอยเนี่ยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มโซ่ใต้วงแขนหนึ่งลายนะคะ หนึ่งลายก็คือเรามีกี่หลัก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ค่ะ เรามีสิบหกหลัก เราก็จะเพิ่มโซ่ตรงที่ อ่า เป็นห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ จากมุมนี้ไปมุมนี้ค่ะ สิบหกหลักค่ะ อันก็จะติดไว้ลายชนกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือตรงที่เราพักงานไว้ค่ะ ชิ้นหน้าลายหนึ่ง ชิ้นหลังลายหนึ่ง แล้วก็ติดไว้ตรงที่เป็นห่วงก้นหอยเนี่ยนะคะ เพิ่มโซ่จำนวนเท่า เท่าหนึ่งลายของเรา อันหยุดอยู่ที่สิบหกหลัก อันก็เพิ่มโซ่ไป สิบหก ค่ะ คล้องไหมเข้ามาตรงจุดที่เป็นห่วงโซ่เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ คล้องไหมเข้ามาแล้วก็ขึ้นโซ่เท่า เท่าจำนวนที่เราหยุดอยู่เลย โซ่สิบ สิบหกนะคะของอัน คล้องเข้ามาแล้วก็ขึ้นโซ่สิบหกไปด้านโน้น ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ เหมือนกัน สอง หลวมๆหน่อยนิดนึง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไปคล้องเข้ากับอีกด้านหนึ่ง ที่ติด marker เอาไว้นะคะ อันติด marker เอาไว้ตรงช่อง ช่องโซ่นั่นแหละค่ะ ช่องโซ่ที่เราขึ้นเป็นช่องว่างเอาไว้นะคะ ที่เป็นโซ่หนึ่ง โซ่สองนะคะ อ่ะ นะคะ ตัดไหม เหมือนกันทำทั้งสองข้างนะคะ เหมือนกันเลย ข้างที่เราแบ่งแขนเสื้อนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ก็พอได้เสร็จเรียบร้อยก็ตัดไหมแล้วก็ดึงปลายไหมเข้าไปในงานค่ะ ลองปลดออกก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้โซ่ใต้วงแขนแบบนี้นะคะ นี่แขนเสื้อแล้วก็โซ่ใต้วงแขนเราจะเพิ่มหนึ่งลาย ทำสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้คือจุดพักงานที่อันพักไว้นะคะ คล้องไหมเข้ามาจุดนี้เหมือนกันเลยค่ะ ก็พอเพิ่มโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถักลายที่ ลายที่เรากำลังถักอยู่นะคะ
พ่อขอ
เนี่ยค่ะ
อ่ะ อ่ะพ่อขอพ่อขอ มา อืม <laughs> โอ้
สอง สาม อย่างเงี้ยนะคะควักข้างหลังแบบนี้นะคะ
อื ม นี่อะไร
หลักเท่าเดิมไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่รักแล้ว ไม่รักแล้ว
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาขยายเราก็เพิ่มหลักเหมือนเดิมค่ะ
ไม่รักแล้วลูก ไม่รักแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดเรา
หาพ่อมา
ได้ไซส์ถูกใจแล้วก็อยากจะถัก
มาโทรหาพ่อเร็ว
ตรงลงไปก็ได้นะคะ
โทรหาพ่อมาลูกมา
ค่ะ ในแบบเขาจะบานออกไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดเราถูกใจแล้วเราไม่อยากให้เขาบานเราก็ถักตรงลงไปเรื่อยๆได้เลย หรือจะบานมั่งสลับกับตรงมั่งก็ได้ค่ะ อ่า นี่เรียบร้อย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยในลายเขาจะเป็นลาย อ่า ลาย ก้นหอยนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ขึ้น หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ขึ้นตรงนี้ห้าหลัก จุดเดียวกันนะนะคะ ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วห่วงโซ่ค่ะ ก็โซ่สอง เราก็จะไปลงที่จุดกึ่งกลาง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะว่าเราโซ่สิบหกนะคะ ค่ะ X ลงจุดกึ่งกลาง แล้วก็โซ่สองค่ะ ไปลงด้านนี้นับมาสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ค่ะ ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่สอง มาที่ลายนี้ได้เลยนะคะ ลายแบบขึ้นหลักเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ลายขึ้นมาใต้วงแขนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถัก วนได้เลยนะคะ ลายก็จะเหมือนเดิม แล้วพอเราเพิ่มใต้วงแขนลายก็จะเหมือนเดิมเรียบร้อยนะคะ ลายเดียวเลย อันนี้คือลายทึบ แล้วก็อันนี้ลายก้นหอย ต่อไปก็ลายทึบ ลายก้นหอย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถักวนตัวเสื้อก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาถักที่เพิ่มแขนนะคะ วนไปที่วงแขนอีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาถักต่อแขนขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็ขั้นตอนนี้พอเราแบ่งแขนได้เรียบร้อยนะคะ อันได้ลายหนึ่งขึ้นมาที่ใต้วงแขนนะคะ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลย เสร็จเรียบร้อยตัวเสื้อก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้เขาบานออกไหม หรือว่าอยากจะให้เขาตรงลงไปไหม ถ้าเกิดอยากให้ตรงก็คือหลักเท่าเดิมลงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดอยากให้บานออกก็เพิ่มหลักค่ะ เหมือนขั้นตอนที่เราเพิ่ม เหมือนขั้นตอนที่เราเพิ่มตัวเสื้อมานะคะ แล้วแต่ชอบได้เลย อยากได้ลายตรงก็ได้ อยากได้ลายบานออกก็ได้นะคะ นะคะ ได้ลายใต้วงแขนเพิ่มมาเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็แค่ถักเพิ่มความยาวนะคะ เป็นลายเดิมของตัวเสื้อเลย ถักเพิ่มความยาวไปเลยนะคะ นะคะ ถักวนตัวเสื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอันมาที่เพิ่มงานถักต่อแขนเสื้อนะคะ